บริษัท East Coast Furnitech จำกัด มหาชน หรือ ECF หนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมการผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ของไทย ECF เป็นผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่มุ่งเน้นการสร้างศักยภาพในการผลิตที่ครบวงจร ตั้งแต่กระบวนการผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพารา กระบวนการผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ปาร์ติเคิลบอร์ด และกระบวนการผลิตกระดาษปิดผิว ซึ่งช่วยสร้างจุดได้เปรียบด้านการแข่งขันให้กับบริษัท โดยผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ของบริษัทมีหลากหลายรูปแบบ มีคุณภาพระดับสากล และสามารถตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของกลุ่มลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล บริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชน ได้ก่อตั้งโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์แบบครบวงจร โดยสำนักงานใหญ่และโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ปาร์ติเคิลบอร์ดตั้งอยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง บนเนื้อที่กว่า 43 ไร่ พร้อมทั้งสำนักงานสาขาที่ 1 และโรงงานผลิตไม้ยางพารา กระดาษปิดผิว ตั้งอยู่ที่อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง บนเนื้อที่กว่า 54 ไร่ โดยแบ่งสายการผลิตภายในโรงงานดังนี้การผลิตไม้ยางพาราแปรรูปอบแห้ง เพื่อส่งเข้าสู่กระบวนการผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพารา การผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพารา โดยใช้ไม้ยางพาราแปรรูปอบแห้งคุณภาพสูงเป็นวัตถุดิบ ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย และทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญสูง ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการผลิตอาทิ ชุดอาหาร ชุดรับแขก ชุดห้องนอน เป็นต้น การผลิตกระดาษปิดผิว ซึ่งมีกระบวนการผลิตที่ทันสมัย สามารถผลิตได้หลากหลายแบบ เพื่อใช้สำหรับปิดแผ่นไม้ปาร์ติเคิลบอร์ด ก่อนนำเข้าสู่กระบวนการผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ปาร์ติเคิลบอร์ด การผลิตเฟอร์นิเจอร์จากไม้ปาร์ติเคิลบอร์ด โดยผลิตภัณฑ์จะถูกออกแบบโดยทีมงานมืออาชีพ และผลิตด้วยระบบเครื่องจักรที่ถูกออกแบบมาอย่างดีทำให้มีผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการผลิตหลากหลายชนิดครอบคลุมทุกการใช้งาน อาทิ ตู้ชั้นวางอเนกประสงค์ ชั้นวางทีวี เตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะคอมพิวเตอร์ ตู้ลิ้นชัก เป็นต้น ซึ่งทุกกระบวนการในการผลิตเฟอร์นิเจอร์แต่ละประเภท บริษัทใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่การคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีรูปแบบและเอกลักษณ์ที่ชัดเจน เพื่อให้สามารถตอบสนองทุกการใช้งานของลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัย การนำเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยมาใช้ในการผลิตเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้รวดเร็วขึ้นและแม่นยำและยังคงความละเอียดประณีตโดยฝีมือทีมงานที่มีคุณภาพ จนได้รับรางวัลการันตีด้านคุณภาพและการออกแบบ ส่งผลให้มียอดปริมาณการจำหน่ายสินค้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งจำหน่ายสินค้าในประเทศและส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศได้แก่ ประเทศญี่ปุ่น ตะวันออกกลาง และกลุ่มลูกค้าทวีปยุโรป ด้วยการบริหารจัดการคลังสินค้าและควบคุมการขนส่งที่มีประสิทธิภาพทำให้การส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าทั้งในและต่างประเทศเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและตรงต่อเวลา นอกจากการผลิตตามคำสั่งซื้อให้กับลูกค้าต่างประเทศและในประเทศบางส่วนแล้ว บริษัทยังเป็นผู้ค้าปลีกเฟอร์นิเจอร์ที่ขยายตลาดภายในประเทศภายใต้แบรนด์สินค้าเอริกา ซึ่งมีโชว์รูมมากกว่า 15 สาขาทั่วประเทศ เพื่อจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ในพื้นที่เช่าของ Index Living Mall และ Home Pro พร้อมทั้งมีช่องจำหน่ายสินค้าออนไลน์ผ่านทาง www.ericathai.com นอกจากนี้บริษัทยังได้ขยายการตลาดในส่วนการผลิตและการจำหน่ายในกลุ่มของ Modern Trade ได้แก่ Tesco Lotus ภายใต้แบรนด์ Muse Home Pro ภายใต้แบรนด์ Live Big C ภายใต้แบรนด์ Fedelex นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไปยังร้านค้าปลีกย่อยทั่วประเทศภายใต้แบรนด์ Costa ถือได้ว่าเป็นการขยายตลาดสินค้าเฟอร์นิเจอร์อย่างครบวงจร เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย และเพียบพร้อมด้วยบริการที่ดี บริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชน มุ่งหวังที่จะพัฒนาบุคลากรควบคู่ไปกับการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเพื่อบรรลุเจตนารมณ์ที่จะก้าวสู่ความสำเร็จในการเป็นผู้นำอุตสาหกรรมการผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ และเพื่อรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานแบรนด์ไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลต่อไป